ทองอิ่ม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ เป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันกิจกรรมเล่านิทานคุณธรรม ของโรงเรียนพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นค่ะ ฝึกซ้อมโดยคุณครูสุมลพรรณ ศรีลำดวน อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการสมัยศิลปประกอบค่ะ คุณผู้ฟังเอ๋ยกตัญญูรู้คุณท่านครูอาจารย์เทิงพ่อแม่ คุณผู้เฒ่าผู้แก่ คุณปู่คุณย่าพร้อมเฮาควรน้อมระลึกถึง ให้ออกมาจากก้นบึ้งจิตใจเฮาจังสิแม่น อย่าได้แล่นตามก้นคนเขาปุ่นคอยเฮ็ดนำกตัญญูสิสู้ค้ำนำคนดีให้สูงส่งบ่ได้ลดต่ำลงหลงลงไปเกือกกลัวทางชั่วแม่นบ่มีตัวพี่น้องเอ้ยค่ะ จากบทผญาข้างต้นนะคะ จะแสดงให้เห็นถึงความกตัญญูซึ่งตรงกับนิทานคุณธรรมที่ดิฉันจะนำมาเล่าในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่ายอดหญิงกตัญญูค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ในอดีตกาลเมื่อครั้งพระเจ้าพรหมทัตยังทรงครองราชสมบัติณกรุงพาราณสี มีชายสามคนกำลังช่วยกันไถนา เพื่อที่จะเตรียมเพาะปลูกในฤดูการทำนาที่จะมาถึงณหมู่บ้านชายแดนแห่งหนึ่ง และในขณะนั้นเอง ได้มีกลุ่มชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังตามจับตัวโจรที่เที่ยวไปปล้นสะดมของชาวบ้าน ได้เหลือบมองไปเห็นชายทั้งสามคนนั้น เข้าใจว่าเป็นกลุ่มโจรปลอมตัวมาเป็นชาวนา จึงได้เข้าไปจับกลุ่มชายทั้งสามคนนั้น แม้ชายทั้งสามคนพยายามที่จะอธิบาย แต่กลุ่มชาวบ้านก็ไม่ฟัง กลับรุมทุบตี แล้วนำตัวชายทั้งสามคนไปส่งให้ทางการ จากนั้นทางการได้นำตัวชายทั้งสามคนไปคุมขัง เพื่อที่จะรอให้พระราชามาพิพากษา หลายวันต่อมา ได้มีหญิงคนหนึ่ง เดินร้องไห้เข้ามาในพระราชวัง เพื่อที่จะขอเข้าเฝ้าพระราชา ข้านี่แหละคือพระราชา เจ้าเข้าเฝ้าข้าในครั้งนี้ เจ้ามีความประสงค์อันใดหรือ ข้าแต่พระราชาผู้เป็นใหญ่ ได้โปรดพระราชทานผ้าห่มแก่หม่อมฉันด้วยเถิด เรื่องแค่นี้ เหตุใดเจ้าถึงร้องไห้ ทหารไปนำผ้าห่มมาให้นางผู้นี้ หลังจากที่ทหารได้รับคำสั่งจากพระราชา ทหารก็ได้ไปนำผ้าห่มมาให้หญิงผู้นี้ แต่นางกลับปฏิเสธ หม่อมฉันไม่ได้ต้องการผ้าห่มแบบนี้ แต่หม่อมฉันต้องการผ้าห่มคืนสามีเพคะ เจ้าช่างบังอาจนะ ตอนแรกเจ้ามาร้องขอผ้าห่ม ข้าก็ให้ผ้าห่ม แต่พอได้ผ้าห่ม เจ้ากลับปฏิเสธแล้วร้องขอสามี แล้วสามีของเจ้าอยู่ที่ไหนล่ะ
ขอเดชะ สามีของหม่อมฉัน ได้ถูกจับตัวเป็นนักโทษ พร้อมกับบุตรชายและพี่ชายของหม่อมฉัน เพราะความเข้าใจผิดของชาวบ้าน คิดว่าพวกเขาเป็นโจร ที่หมู่บ้านชายแดนเมื่อสองถึงสามวันมานี้เพคะ ขอพระองค์ทรงได้โปรดเมตตา ปล่อยตัวพวกเขาด้วยเถิดเพคะ
พอพระราชาได้ฟังดังนั้น พระองค์จึงมีรับสั่งให้ทหารได้ไปเบิกตัวนักโทษทั้งสามคนออกมา และทรงตรัสกับหญิงผู้นี้ว่า เจ้านักโทษทั้งสามคนนี้มีความผิดร้ายแรงนัก พวกมันเที่ยวไปปล้นสะดมชาวบ้าน ทั้งยังปลอมตัวเป็นชาวนาเพื่อตบตาผู้อื่นอีก โทษของพวกมันสมควรตายเท่ากันหมด แต่เพื่อเห็นแก่ความกล้าหาญของเจ้า ข้าก็จะเมตตาไว้ชีวิตพวกมันหนึ่งคน และข้าจะให้เจ้าเลือกว่าเจ้าจะเลือกให้พวกมันคนไหนมีชีวิตอยู่
ชายทั้งสามคนนี้ เป็นที่รักยิ่งชีวิตของหม่อมฉัน การที่จะเลือกให้หนึ่งคนรอด และอีกสองคนต้องตาย เป็นการยากนะ แต่เมื่อพระองค์ทรงเมตตาให้หม่อมฉัน ได้เลือกช่วยชีวิตเพียงหนึ่งคน หม่อมฉัน ก็ขอเลือกพี่ชายเพคะ
เจ้าเลือกพี่ชายหรือ เหตุใดเจ้าถึงเลือกพี่ชาย ไหนเจ้าลองบอกเหตุผลให้ข้าฟังสิ
ขอเดชะ บุตรนั้นอยู่ในครรภ์ เหมือนอยู่ในภพในหอของหม่อมฉัน หม่อมฉันสามารถให้กำเนิดแก่บุตรเองได้ ส่วนสามีนั้น หากหม่อมฉันยังมีชีวิตอยู่ แล้วหม่อมฉันต้องการสามี หม่อมฉันก็สามารถหาเองได้ไม่ยากนัก แต่การที่หม่อมฉันจะมีพี่น้องร่วมท้องเดียวกันนั้นไม่มีเลย เพราะพ่อแม่ของหม่อมฉันได้เสียชีวิตลงไปแล้ว ด้วยเหตุนี้หม่อมฉันจึงขอเลือกพี่ชาย ผู้ที่คอยเลี้ยงดู ปกป้องอันตราย และสอนให้รู้ดีชั่ว มีบุญคุณเปรียบเสมือนพ่อแม่ เมื่อมีโอกาสมาถึง หม่อมฉันจึงขอเลือกที่จะตอบแทนบุญคุณพี่ชายในครั้งนี้เพคะ
หลังจากนั้นนางได้หันไปกล่าวขอโทษผู้เป็นสามีและลูกชายของนาง ซึ่งสามีและลูกชายของนางก็เข้าใจนาง และเห็นดีด้วยกับความคิดของนางที่จะตอบแทนบุญคุณของพี่ชายในครั้งนี้ เมื่อพระราชาได้เห็นดังนั้น พระองค์จึงมีรับสั่งให้ทหารได้ปล่อยตัวชายทั้งสามคนนี้ไป และทรงยกย่องหญิงผู้นี้ว่าเป็นหญิงยอดกตัญญู หลังจากนั้นหญิงผู้นี้และครอบครัวได้กลับไปใช้ชีวิตร่วมกันที่บ้านอย่างมีความสุข ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้นะคะ หนึ่ง ผู้ที่มีหน้าที่นำคนผิดมาลงโทษนั้น ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ เพราะการนำคนบริสุทธิ์มาลงโทษเป็นบาปอย่างยิ่ง สอง คนเราควรที่จะหาโอกาสตอบแทนคุณผู้มีพระคุณอยู่เสมอ สาม ความกล้าหาญจะนำมาซึ่งความสำเร็จ สี่ พี่น้องกันนั้นฆ่ากันไม่ตายขายกันไม่หมด ดังคำกล่าวที่ว่าเลือดย่อมข้นกว่าน้ำ ก่อนจากกันดิฉันจึงขอฝากบทกลอนที่จะสะท้อนให้เห็นถึงความกตัญญูรู้คุณที่เราทุกคนพึงกระทำต่อผู้มีพระคุณของเราค่ะ อันความกตัญญูรู้ตอบแทนผู้มีคุณ บุคคลที่เกื้อหนุนชีวิตเราให้ได้ดี นั่นคือคุณบิดาและมารดาพี่น้องนี้ ทุกคนล้วนแต่มีความหวังดี ให้กับเราความหวังดีให้กับเรา ปัญญาที่โง่เขลาผู้ขัดเกลาให้ได้ดี ลูกศิษย์จึงต้องมีการตอบแทนพระคุณท่านการตอบแทนพระคุณท่านกตัญญูช่วยหนุนนำการกระทำให้เจริญ ผู้คนจะสรรเสริญว่าคนนั้นเป็นคนดีว่าคนนั้นเป็นคนดี บทกลอนดังกล่าวจะตรงกับคำพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายแห่งคนดีค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอนิทานคุณธรรมเรื่องยอดหญิงกตัญญูลงเพียงแค่นี้ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ